สุดยอดปรากฏการณ์เทศกาลเจนนี่ล่าสุดเมื่ออั้มพัชราภามาไลฟ์กับเจนนี่ บอกเลยว่าคนดูพุ่งไปทะลุ1,100,000 คนกันเลยทีเดียวละค่ะ เป็นยอดคนที่เข้าชมมากที่สุดในโลกด้วย 10 นาทีอั้มพัชราภานั่งยิ้มสวยๆ ขายได้ 108,000 ออเดอร์ ซึ่งขายได้ทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน 60 ล้านบาท และต้องจ่ายค่าคอมให้เจนนี่ไปถึง 5,400,000 บาท
อร์
50,000 ออเดอร์จ้ะ
อุ้ย 50,000แล้วพี่ชาย
แล้วก็10,000ออเดอร์ค่ะ
60,000แล้วครับพี่
ออเดอร์จ้ะ
เดี๋ยวเอาอ่ะค่ะ
แค่นี้นะคะ กด
60,000แล้ว
เท่ากับเลยจ้ะ
กดเท่ากับก่อนแล้วแจ้งพร้อมกันค่ะอย่าเพิ่งให้แม่เห็น
โอ้โห
ว่าค่ะ
ได้ทั้งหมดนะคะ
ได้ทั้งหมดคือ
108,000ออเดอร์
จำนวนเงิน
จำนวนเงิน60 ล้านบาท
60 ล้านบาทค่ะ60 ล้านบาทกับมาดามฟินค่ะ60 ล้านบาทค่ะ
ยอดครับพี่ชาย
สุดยอดค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่ชาย
ดีใจด้วยมาก
พี่สาวคิดค่าคอมมาค่าคอมเจนนี่ค่ะค่าคอมเจนนี่
ขออนุญาตค่าคอม ค่าคอมเจนนี่180,000นะคะ
ฟังข่าวร้ายครับพี่
ตอนนี้มันไหลไป120,000แล้วแต่หนูคิดเท่าเดิม
เออ
คูณ50,000ไม่ลดนะคะพี่อ้ำ พวกเราได้ค่าคอมทั้งหมด5,400,000 บาท
โอ้
แล้วก็ยอดนี้นะเราจะเอาไปซื้อรถ ambulance
3 คัน
3 คัน
เย้
พวกเราสอง
เย้
1 ล้านคนดู1 ล้านคนดู